ทำเป็นไร้เดียงสา แดกโค้กอีปอบหัวนมก็ดำ พวกที่แดกน้ำเปล่าสังเกตหน้าท้องจะกับแผนที่กรุงเทพมหานคร มีทางลัดมีมอเตอร์เวย์มี นอก อ่ะสักเพลงก่อนแล้วกันนะคะฉันขอร้องเพลงคนสุดท้ายควยสุดท้าย แม่นวะ ควยคน สุดท้าย และ เอาอย่างนี้ อันนี้เขาเรียกว่าคนเที่ยวผับเป็น อีพวกเรียบร้อยนะแสดงว่าเพิ่งมาจากต่างจังหวัด บอกมาผับมานะ ความทุกข์ทิ้งไว้ข้างนอก อีเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องหนี้สินทิ้งไว้ข้างนอกมาผับปลดปล่อยแลกเต็มที่ เมาแล้วหาคนที่เอาถูกใจ เสร็จปุ๊บก็ไปที่โรงแรมรีสอร์ทก็เรียกรีสอร์ท ตื่นมาปุ๊บตี 5ใส่บาตร แล้วไปนอนอีกงีบหนึ่งแล้วไปทำงานต่อสดชื่น ตัวเบาสบายไม่ใช่มานั่งเมาแห้ง เพราะเบสิก เพลงนี้มอบให้กับผู้หญิงทุกคนที่ดอกทองแต่ได้ผัวดีนะคะ เชื่อไม่ได้ของกูดีไง ส่วนมากคนดีๆจะได้ผัวจังไร จริงๆอีพวกรักเดียวใจเดียวนะผัวดอกทองทุกคน แต่พวกดอกทองได้ผัวดีทุกคน และผัวทุกคนจงรักภักดี เพราะมันมีของดี ไม่ใช่มันสวยแต่ลีลา ไม่ใช่สวยอย่างเดียวแต่ความเสี่ยวไม่ถึงร้อย อีปอบเนาะ ไร้สาระ นี่ พี่ไม่มีนมแต่อารมณ์ถึงกึ่น จริงๆ บางคนอยู่กับผัว10 ปีเนี่ยมันก็เห็นแล้วว่าหำผัวหน้าตาเป็นยังไง อีปอบถึงเวลาปิดไฟมืด กระเทยที่เปิดไฟเลเซอร์ส่องเลย ทุกเม็ด เลย น่ารักทักลูกทุกคืน เห็นไหมหน้าเลยไม่แก่ ไม่เหมือนชะนีบางคนได้ผัวคนเดียวหน้าแก่ ที่ปอบ หน้าอย่างกับนางในวรรณคดี ผีเสื้อสมุทรจริงไหมคะ เขามีแต่มีผัวแล้วหน้าเด็กอันนี้มีผัวแล้วหน้าแก่ ยิ่งมองยิ่งหมดอารมณ์ อย่างเงี้ยสวยทุกคนเลยสวัสดีผู้พวง เมื่อกี้เห็นกระเทยมานานหนึ่งไปไหนล่ะ ไปขี้เหรอ ใครที่พบเห็นกระเทยที่ใส่โบลายดอกสองข้างช่วยหลีกทางให้ด้วยเธอขี้อยู่ค่ะ มันชื่ออะไรนะ อีหวาน อีปอบ มันจะอีถั่วดำ น้องหวาน เดี๋ยวก็ร้องเพลงยามแล้วกันนะคะมอบให้กับชนีทุกคนที่ชอบผัวในเครื่องแบบค่ะ ขี้ยังสวยเลยมึง อะไรคะ ชิปชิป วัชรีพันธ์เดี๋ยวสักครู่ให้น้องก็ร้องแล้วกันนะคะ พี่เป็นผัวอีหวานเหรอคะ อ๋อไม่ใช่นะคะอีหวานก็คงไม่เอาแล้วพี่ดำมากเลย ดำอี นี่มึงสวยมาก สวยจริงๆชะนีแต่นี้ตายไปแต่แถบเลย อันนี้ก็กระเทยใช่ไหมเนี่ย อีหวานอันนี้ชื่ออะไร มึงชื่ออะไร ฮะ ฮอลลี่ อีปอบชื่อน่าอมมากฮอลลี่ ตบมือน้องฮอลลี่ด้วยนะคะ แล้วหน้าตาเหี้ยๆอย่างกูมึงก็ชื่อลีว่า เลียขี้ ฮอลลี่ ผัวตายเหรอ อีปอบไม่สวยแต่ผัวเยอะนะยา ไม่เหมือนพวกหล่อนหรอกมีนมแต่ไม่เคยได้อมหำเลย อุ้ยมาแล้วเอาตอนนี้ไปให้เขาฟัง มันไม่ดีก็หาใหม่เยอะแยะหำน่ะ ไม่ต้องไปด่ามันเอาเวลาที่ด่าผัวน่ะไปด่าผู้ชายไปหาผู้ชายใหม่ดีกว่า มีผู้ชายดีๆในนี้เยอะ ขอเสียงผู้ชายดีๆหน้าตาดีหำใหญ่เลยค่ะ เห็นไหมตั้งเยอะ ผู้ชายไม่ดีก็นิ้วเขี่ยเล่นมันก็มันไปอีกแบบหนึ่งอ่ะอีกเพลงแล้วกันนะคะขอร้องเพลงฉันหรือเธอที่เปลี่ยนไปมอบให้กับน้องๆทุกคนที่ดอกทองเพราะผัวมันเลวค่ะ